สวัสดีนะครับวันนี้ก็ จะมาดูรังนกเราจะมาเปลี่ยนรังนกนะครับ เนี่ยนะครับตอนนี้ก็ มีอยู่รังหนึ่งนะครับตัวนี้ นะครับ แม่เขาอยู่ตรงนู้นนะครับ นี่หัวส้มนะกับแม่หัวดำนะครับ อกม่วงทั้งคู่นะครับ เนี่ยนะครับ นี่ตอนนี้ก็ รังนะครับ ก็คือรังจะหนาขนาดนี้นะครับ จะหลังหนาประมาณสิบเซนนะครับ ข้างในเนี่ย ให้ลูกหลายคอกนะครับ วันนี้ผมนะครับก็จะมา ทำความสะอาดนะครับก็ เราก็จะ ช่วงนี้เป็นช่วงผัดขนนะครับผมก็เลยจะเปลี่ยนรังเขานะครับ ดึงทิ้งเลยนะครับ เดี๋ยวผมค่อยเก็บนะครับ นี่ก็จะมีทั้งไข่นะครับไข่เก่าๆเขานะครับนี่ เห็นไหมครับนี่ นะครับ นี่ไข่เก่าๆเขา นะครับ ปกติผมก็จะใช้ ถุงนะมาถุตวงไว้นะครับตอนนี้ก็ดึงก่อนนะครับนี่ไข่ตกลงมาแล้ว แล้วแต่ละข้อก็ไม่ไม่ใช่ว่าออกหมดนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ ในเนี้ย เป็นชั้นๆนะครับ จะเหลือแต่ ขี้เลื่อยนะครับ เราเอาขี้เลื่อยมาใส่เขาแต่จริงนะครับ แต่เขาก็จะทำรังเสริมเข้ามานะครับเดี๋ยวผมจะ เสร็จแล้วนะ เสร็จแล้วนะครับก็ จะฉีดนะครับไอตัว กันนะครับเชื้อ เชื้อรานะครับ นะครับก็ฉีดเข้าไป เชื้อราไหลครับ ฉีดทิ้งไว้นะครับ แล้วก็ผมก็จะเอาหญ้านะครับ เสร็จนะครับ ก็ปิดไว้นะครับ หลังจาก ที่เสร็จแล้วนะ นะครับตอนนี้เขาเริ่มผัดขนเสร็จนะครับ ผมก็จะเอา อ่านี่นะครับ ใบ สนนะครับใบสน ใบสนเนี่ยผมคิดว่ามันดีนะเพราะว่า มันหอมนะครับมันหอม นะครับจะเอาไว้ตรงนี้นะครับ สังเกตไว้นะครับคือเราทำให้มันฟูๆนะครับ สังเกตถ้าเขาเริ่มจะทำรังนะครับ ทำรัง ไอ้ใบสนเนี่ยมันจะหายไปวันละหน่อยละหน่อยนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็ อีกนิดนึงนะครับ เราให้เขา เราให้เขาแบบว่า มี มีความรู้สึกนะครับว่าได้ทำรังแล้วอะไรประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วที่เหลือนะครับเราก็ เอามาใส่นะครับไว้ตรงนี้ นะครับ ตรงนี้ข้างในนี้นะครับ ถ้าเขาจะทำรังเขาจะเริ่มมาจัดรังนะครับ เราใส่ไปเฉยๆเนี่ยนะครับ เนี่ยนะครับ เราวางไว้อย่างเงี้ยนะครับ เสร็จแล้วเขาจะเริ่มทำจัดเข้ามาจัดเองนะครับเขาจะต้อนตัวเมียเข้ามาจัดหรือว่าจัด จัดเสร็จนะครับจัดจัดพร้อมกันหรือว่าจัดเสร็จแล้วเขาจะเรียกตัวเมียเข้ามาในรังนะครับ ไอ้ตัวเนี้ยนะครับผมก็จะฉีด ฉีดกันไรนะครับ ไว้นะครับ แล้วก็ปิดทิ้งไว้นะครับ ตามปกตินะครับนิสัยของนกนะเวลาเขานกฟินเนี่ย เวลามีรูแบบเนี้ยนะครับเขาก็จะหาไม้นะครับมาเสียบเสียบนะครับกิ่งไม้พวกเนี้ย ใบไม้เอามาเสียบไม่ให้มัน มีรูนะครับแต่นี่ผมผมเจาะให้เขาอาจจะมีอากาศหายใจนะครับลูกเขาจะอยู่ในเนี้ยนะครับ คือแทบจะไม่มีรูนะครับเพราะว่า นกฟินเนี่ยปากเขาจะเป็นลูกเขานะจะเป็นปากจะเป็นรอบไปด้วยเพชรครับ เขาก็จะเห็นนะครับว่าลูกเขาอยู่ในรังครับ แล้วก็ปากเขาเนี่ยจะ ในปากเขาเนี่ยจะมีสัญลักษณ์นะครับบ่งบอกของปากนกแต่ละตัวนะครับไม่เหมือนกันเหมือนลายนิ้วมือคนนะครับ เราก็จะให้อาหารลูกเขานะครับ นะครับแล้วก็ ตอนนี้นะผมสังเกตแล้วนะว่าขนเขาหมด ถ่ายขนเกือบหมดตัวแล้วนะครับ นี่ตอนนี้นะครับ เสียงเขาจะเพาะนะครับ นี่ เดี๋ยวแวะมาดูกรงบินสักหน่อยนะครับกรงบินสักหน่อยนะครับ นี่ตอนนี้นะครับกรงบินนะครับ นี่นะครับตอนนี้ <laughs> บางตัวก็คุ้นเคยกับผมดีนะครับเพราะว่าจับบ่อยนะครับ นี่เห็นไหมครับ เสียงมันเพราะจริงๆนะครับ นะครับ นี่โอเคนะครับเดี๋ยวยังไงก็ผมจะติด ทำวิดีโอต่อไปนะครับโอเคนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ